สวัสดีครับ FC ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันทุกวันนะครับ กับช่อง ที่ทำเลข เสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็เอาใบตรวจ มา รีวิวให้ FC ได้ชมกัน นะครับจนกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออก สอง มกราคมหกแปดนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยเป็นใบตรวจนะครับใหม่นะครับใหม่ รีวิวไป หลาย สำนักหลายอาจารย์ละ นะครับ มาถึง ใบตรวจฉบับนี้เป็นของรวมหวยดัง FC นะครับ เป็นใหม่สำหรับแอดนะครับฉบับแรกเคยซื้อมาแล้วเคยเอามารีวิวแต่ว่า ทิ้งช่วงไปนะครับ ก็ FC ถ้าอยากจะให้ เอามารีวิวต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่า ขอให้เอามาอีกนะครับ ถ้า ไม่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แอดก็จะพิจารณาอีกทีนึงว่าจะเอามาต่อเนื่องหรือไม่ดูที่ว่าเข้าหรือไม่เข้า ใน FC นะเอาประมาณนี้แอดจะคำนวณเองแต่ถ้า FC บอกว่า ขอดูต่อ เอออย่างนี้ง่ายจะง่ายต่อการตัดสินใจของแอดนะครับก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมารีวิวรวมหวยดังนะครับ ก็ต้องทำตามกฎกติกาของช่องเหมือนเดิมใน FC นะครับ อ่าเราก็ทำความเข้าใจตรงกันเนาะ ตามกฎชุมชนของช่องตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของ FC ด้วยนะครับ ถึงจะเป็นรีวิวใบตรวจก็ต้องมีคำย้ำเตือนนะครับเสมอเสมอ ทุกครั้งไปนะครับเป็นคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาชมแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ตามนี้เลยนะ FC นะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ฝากนิดนึงนะครับ FC เข้ามาชมก็ช่วยไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่างๆที่แอดได้รีวิวให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ และชมเข้ามาชมมีโฆษณาเด้งเข้ามาก็ช่วยชมโฆษณาแอดด้วย นะครับรบกวนอย่ากดข้าม จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เริ่มเลยนะ FC เป็นใบตรวจของรวมหวยดังนะครับ ก็ ไม่ทราบว่า FC ติดตามหรือเปล่านะครับถ้าติดตามก็คอมเมนต์บอกมานะครับ แอดจะได้ ไม่ต้องมาพิจารณาว่าหลังสลากออกแล้วเข้าหรือไม่เข้าอย่างไร นะครับคอมเมนต์มาหน่อยบอกกล่าวกัน นะครับจะเอาต่อไหมกับรวมหวยดัง อันนี้เริ่มเลยนะครับ อันนี้เป็นหดหกชุดเทพนะครับ น่าจะเป็นสามตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ซึ่งสองก็มาจากสองตัวอันนี้แหละนะครับ แรงเป็นไฟละลายความจนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหกชุดเทพ สามหนึ่งก็มีสองสามหนึ่งนะครับ สามสอง มีไหมไม่มี สามห้ามีสองสามห้านะครับ สามเก้าก็สองสามเก้า แปดหนึ่งเออมีหกแปดหนึ่งนะครับ แปดสอง ไม่มี แปดห้ามีหกแปดห้านะครับ แปดเก้ามีหกแปดเก้า อ่าแสดงว่า สามสองกับแปดสองนี่ อ่า เขาไม่เอาไปลงชุดสามตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เอาไปหกชุด สามหนึ่งสามห้าสามเก้าแปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าประมาณนี้นะครับหกชุดเทพ อันนี้ของแรงเป็นไฟละลายความจนนะครับ อ่าก็ผ่านไป หนึ่งอาจารย์นะครับ รวมหวยดังแม่นยำเต็มพิกัดนะครับต่อมามาดูด้านล่างนะครับด้านล่าง ด้านล่าง แอดให้ดูใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเพราะคงถือ ตัวเลขก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ดูตัวใหญ่อย่างนี้เลยง่ายดี ไม่ต้องขยายนะ fc เห็นชัดนะครับ ชุดเดียวนะครับรวยไปเลยนะครับให้ห้าบนเขาเขียนว่างั้นนะครับ ห้าหก เออมีเดี๋ยวดูดู ห้า สูตรของแอดมีไหม ห้ามีอยู่ fc นะครับ ห้าหก แต่แอดไม่มีหกนะครับแต่ห้ามีอยู่บนนะครับ ต่อมาราชาตัวเด่นนะครับเหนือกับใต้ให้สองอ่าอันนี้แอดถูกใจ นะครับ แอดให้ลงใต้เลยนะครับ แอดให้ลงใต้เลย นะครับ ให้ลงใต้เลยสองเนี่ย แอดให้ลงใต้เลยโดยเฉพาะสองหนึ่งนะครับ นะครับ สองหนึ่ง หนึ่งสอง ออกไปแล้วก็ก็มาได้อีก fc นะครับ เดี๋ยวทำเล่นไป ออกสองหนึ่งงวดนี้อาจจะมาหนึ่งสองก็ได้ FC ใครจะไปรู้นะครับ แอดชอบสองนะครับ และแอดก็เด่นสองด้วยที่แอดรีวิวไปแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ FC ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นแหละแล้วแต่ FC ตัดสินใจเอา ต่อมานะครับ อาจารย์ธนูล่างให้แปดนะครับแปดสอง แปดนี่แอดก็เป็นตัวเด่นแอดเลยเนี่ยแต่ว่าแอดมาดูอีกสูตรเป็นเลขไม่น่าจะมามีแปดด้วยมีแปดติดด้วย คือเลขไม่ไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่างของแอดมีห้าแปดเก้านะครับ แต่ทีนี้แอดก็เต็งแปดไปแล้วนะครับ แอดก็เลยไม่ค่อยเชื่อที่ว่าไม่น่าจะมาสักเท่าไหร่แอดก็เลยซื้อในแอปเป๋าตังตัวเนี้ยนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับแปดสองเนี่ยนะครับแต่แปดหกไม่ได้ซื้อแอดซื้อแค่แปดสองนะครับ เด่นแปดก็สวยอยู่แต่นี่ว่าไปเข้าสู่ที่ไม่น่าจะมาแอดก็เลยก็ต้องเบานะครับแต่ซื้อไปแล้วก็ซื้อซื้อไปแล้วก็คือซื้อนะครับแต่ส่วนตัวนี้แอดยังเต็งอยู่เหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองนะครับสองหนึ่งด้วยแหละแต่เขาออกไปแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะมาอีกก็คงยากแต่ก็ไม่ไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้ใน FC ตามนี้นะครับต่อมาเฮ้ยเสาชิงช้านะครับอันนี้ของอาจารย์ธนูนะครับอันนี้เฮ้ยเสาชิงช้านะครับบนให้เด่นห้านะครับห้าศูนย์ห้าแปดเอาห้าศูนย์แอดมีอยู่นะครับบนนะครับห้าศูนย์แอดมีอยู่นะครับโอเคส่วนล่างให้เก้า เก้ามันมันเข้าเลขไม่น่าจะมาของแอดนะครับแอดให้เป็นบนแล้วกันเก้าเนี่ยนะครับเพราะเพราะสูตรแอดเก้ามาบนนะครับห้าก็มาบน FC ส่วนล่างเนี่ยห้ากับเก้าเนี่ยเป็นเลขไม่น่าจะมาของแอดแปดด้วยนะครับห้าแปดเก้าเนี่ยไม่น่าจะมาล่างสามตัวนะครับแอดปิดแอดตีขึ้นบนหมดเลยเนี่ยห้ากับเก้าเนี่ยนะครับเก้าไม่เก้าไปเอาสวยทั้งสองตัวเลยเพื่อแอดมีเนี่ยนะครับบนนะครับเนี่ยเก้าห้าเก้าสามเนี่ยแอดเขียนบนลูกศรชี้ขึ้นเลยงี้เลยนะครับนี่ครับบนนะครับ ก็ให้ล่าง แต่สูตรล่างแอดเป็นไม่น่าจะมา และสูตรสูตรแอดบนมีห้ากับเก้าด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะให้ FC ได้ชมกัน แอดทำไว้แล้วนะครับ สูตรบนแต่ว่า มารีวิวใบตรวจให้ FC ก่อน ก็ประมาณนี้ FC นะครับเอาต่อไปดูด้านใน เดี๋ยวตอนท้ายให้ FC แคปกันนะครับ มาดูด้านในกันก่อน นี่เยอะแยะเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆไม่ต้องขยายเลย FC นะครับ เป็นอะไรที่ แอดทักชักติดใจละ ถ้าเกิดคอมเมนต์ด้วยนี่แอด จะต้องเอามาทุกงวดแน่นอนนะครับ รวมหวยดัง แป๊บหนึ่ง FC เออ นี่ตามนี้ FC เห็นกันอยู่นะ นะครับ เอาเริ่มค่ะซ้ายนี่ก่อนเลย รวยรวยรับเฉพาะบนนะครับ วันนี้มีทีเด็ด ให้แปดมานะครับ แล้วก็ให้แปดสอง แปดห้าสามตัวเจ็ดแปดห้า นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะ แอดซื้อในแอปเป๋าตังไปแล้วนะครับ แปดสอง ต่อมาผีเสื้อแดงนะครับ ล่างวิ่งสองนี่ถูกใจแอดเหมือนกันนะครับ แอดก็ชอบ แอดก็ชอบสองล่างเช่นกันนะครับ ล่าง สองสี่ก็สวย FC นะครับสองสี่ สองสี่ก็สวย สองสี่นี่ น่าสนนะ สี่สองสองสี่นะครับ น่าสนล่างนะครับ หนึ่งสองสวย ต่อมานะครับ ทับขุนศึก FC นะครับบนให้เด่นเก้าโอเคเก้าใช่เลย นะครับอันนี้ ตรงสูตรแอดนะครับเก้าบน บน สวยทั้งสองตัวนะครับเก้าสามเก้าห้า นะครับ ส่วนล่างเขาให้ศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ก็โอเคนะ FC ศูนย์นี่โอเคนะ นะครับสองศูนย์นี่โอเคนะ ไม่แน่นะ FC นะครับเกี่ยวกับสองเนี่ย แอดว่าโอเคเลยแหละ นะครับ เอาต่อมา ฟันธงอินซีเหล็กนะครับ แม่นจับวาง ให้เด่นห้ามา FC อันนี้แอดมองไปทางบนเลยนะแอดไม่มองล่างนะ FC นะครับ อย่างที่บอกเข้าสู่เลขไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่างของแอดนะครับ ไม่ใช่แอดเชื่อ ตัวที่ไม่น่าจะมานะแต่แอดมองไปตามสูตรใน FC นะครับมองไปตามสูตร เพราะว่า แอดทำสูตรอะ แอดก็ต้องเชื่อสูตร ที่แอดทำออกมานะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ FC ได้ชมเนี่ย เนี่ย ทั้งปี ทั้งปีตั้งแต่ต้นปีจนถึงงวดปัจจุบันเนี่ยผิดแค่สองงวดเองนะเลขไม่น่าจะมาเนี่ย ใช่ไหม FC เนี่ย งวดใหม่ล่าสุดเนี่ยเลขไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่างเนี่ย ห้าแปดเก้า เนี่ย ที่กลางหมายถูกนี่คือเลขไม่น่าจะมาแล้วก็ไม่มาจริงด้วยก็เลยถูกถูกถูก แต่เครื่องหมายผิดเนี่ย คือเลขไม่น่าจะมาคือสองสามหกเก้าแล้วมาสองเนี่ยออกสองแปด เนี่ยงวดเดียว แล้วก็มาอีกงวดเนี่ยถูกยาวแล้วมาอีกงวดเลขไม่น่าจะมาสามเจ็ดเก้าลองหนึ่งเจ็ดเนี่ยแค่นี้เอง เนี่ยแล้วก็ถูกเนี่ย เลขไม่น่าจะมาเนี่ย คือทั้งปีผิดแค่สองงวด ดังนั้นแอดก็มองไปตามสูตรใน FC นะครับแอดก็ไม่ได้เชื่อว่าเลขไม่น่าจะมา อ่ามันจะ สูตรนี้มันจะโอเค แอดก็เลยมา ฝากบอก FC แล้วกัน ว่าถ้าจะเสี่ยง เลขสามตัวสิบหน่วยล่างให้เบาๆนะครับ หรือถ้า FC ไม่เชื่อก็ก็แล้วแต่ FC นะครับ แอดเอามาเป็นเป็นแนวทางเฉยๆ ตามนี้นะครับ ทีนี้ FC ดูแล้ว ตัวเนี้ย ห้ากับเก้าเนี่ย แอดมองไปทางบนอย่างเดียวเลยนะครับ ห้าเก้าแล้วก็ห้าสาม นะครับ สวยสวยทั้งสองชุดเลยห้าสามสามห้าเก้าห้าห้าเก้า ตามนี้นะครับ FC ต่อมาถอยลงมาอีกหน่อย ใหญ่ไปนะ ถอยลงมาอีกหน่อย เออจะได้เห็นชัดๆ มานี่นะครับ อ่ามาดู อาจารย์เสือก่อนนะครับเลขเด็ดอาจารย์เสือล่างให้ห้าเช่นกันนะครับ ให้กับกับแม่นจับวางเนี่ย ห้าเหมือนกันนะครับ แต่ ห้าสี่ห้าแปดนะครับแอดก็มองไปทางบนอีก แต่ห้าสี่ห้าแปดไม่มี เอฟ เนี่ยห้าสามห้าเก้าเนี่ยสวย นะครับ เอาต่อมาเล็งให้ตรงเป้านะครับให้เดินศูนย์ นะครับศูนย์แอดมองไปทางล่างนะครับ แอดมองไปทางล่าง ต่อมานะครับเปิดซิงทีเด็ดนะครับ บนรางวัลที่หนึ่งให้แปดนะครับ แปดสามแปดหก ก็ตามนี้ fc อ้าวฝั่งนี้นะครับมาดูแม่นถูกใจหวยปูกระซิบนะครับ ให้เดือนห้า ห้าหกห้าเก้า ห้าเก้าโอเค fc นะครับ แอดให้ทางบนนะครับบนเลยเนี่ยบน นะครับบน ห้าสวยนะครับบน โดยเฉพาะห้าเก้าเก้าห้า นะครับ ถอยลงมาถอยลงมานะครับ ถอยลงมาอีก นี่ครับ ไก่งามนะครับ ไก่งามบนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สามหนึ่งสามเจ็ด บนแอดมีอยู่ ตัวนี้เลย fc นี่บน ตัวนี้ตัวเต็งแอดเลยเนี่ย หนึ่งสาม แอดเต็งไว้นะบน อันนี้ตัวเต็งแอดนะครับบน โดยเฉพาะหนึ่งสามนะครับสามหนึ่ง ตัวเต็งแอดเลยบนนะครับ ต่อมานะครับเจ้าแม่ยิปซี ศูนย์นะครับสองศูนย์ กับห้าศูนย์ ให้มองไปที่สองศูนย์นะครับ ล่าง แอดเชียร์อย่างนี้นะครับ ส่วนห้าศูนย์ก็แอดมองไปทางบน นะครับ อย่างนี้เลย แบ่งแยกกันแบบนี้เลยนะครับ เอาต่อมาทรงพลัง fc ทรงพลังให้เด่นเก้า นะครับ เก้า ล่างเขาเขียนว่าล่างนะครับเก้าสอง เก้าห้าแต่แอดมองไปบนนะ fc วันนี้ถ้า ถ้าเน้นๆเนี่ย แอดมองเก้าบนเลยนะ นะครับก็อย่างที่บอกอะ สูตรไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่างของแอดติดเก้าด้วยไงติดเก้าติดห้าติดแปด นะครับ แต่บนนี่ สูตรแอดข้างบนมีเก้าด้วยนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะเก้าห้า เก้าสองก็มีนะครับโอเคเลยเนี่ย เขาเขียนว่าล่างแต่แอดมองไปทางบนประมาณนี้ ส่วน fc เชื่อว่าล่างก็เอามองล่างไป นะครับ ต่อมาฟันฟันธงบนนะครับ ตัวเดียวให้หนึ่ง เนี่ยแอดมองกลับกันอีกเนี่ยก็ให้บนแต่แอดมองว่าล่างนะครับ นี่แหละ เออ นะครับ แล้วแต่มุมมองจริง นะครับ แอดมองว่าล่าง โดยเฉพาะชุดนี้นะครับ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสองตรงๆเลยนี่แหละนะครับล่าง นี่แอดเน้น ส่วนตัวนะครับ ส่วน FC ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปละนะครับอันนี้แอดเอาความเห็นส่วนตัวลงไปให้ ถ้าเชื่อแอดก็ตามมันไปไม่เชื่อก็ผ่านแค่นั้นแหละนะครับ เอามาดู แถวสุดท้ายล่างสุดนะครับเดี๋ยวจะได้ให้แคปกัน เก้าเซียนสมาธินะครับ บนนะครับให้เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดห้า FC ส่วนล่างให้สี่นะครับเด่นสี่สองสี่แปด ตามนี้ นะครับ เนี่ยสองสี่แอดก็มองว่าล่างสวยนะครับ สองสี่สวยอยู่ สี่แปดก็โอเคอยู่ตัวนี้แปดติดอ่า เลขไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่างนะครับก็ให้เล็งสี่สองสองสี่ นะครับเน้นๆ ต่อมานะครับนกตาทิพย์ ให้เด่นตัวเดียวห้านะครับเนี่ยเด่นตัวเดียวห้า นกตาทิพย์นี่ดังอยู่นะครับหลายอาจารย์ช่อง YouTube เอาไปลงกันเยอะนะครับ วันนี้ให้ห้า นะครับห้าหนึ่งห้าสองห้าห้าห้าเก้า ชอบชุดไหน ห้าสองแอดมี ห้าเก้าแอดมี ห้าห้าก็มีด้วยนะครับ เอาห้าหนึ่งก็มีมีครบเลย FC บนนะครับ มีครบหมดเลยสี่ตัวเนี่ย เออ โอเคอยู่นะนกตาทิพย์ อ่าต่อมาแบ่งกันรวยฟันธงล่างนะครับแปด เนี่ยอีกละ โดยเฉพาะตัวนี้แอดซื้อไปแล้วด้วยนะครับแต่แอดมาเจอสูตรอ่า เลขไม่น่าจะมานะครับเจอสูตรเลขไม่น่าจะมา เนี่ยครับ เจอสูตรไม่น่าจะมา เนี่ย ไม่มีสิบหน่วยล่างเนี่ย ก็ไม่รู้ยังไงก็ FC ก็นั่นแหละแอดก็ไม่ได้เชื่อนะครับแต่นี่แอดมองไปตามสูตรที่เฉย ต้นต้นทุนจริงๆแอดไม่เคยเชื่อเลยเลขดับไม่มีนะครับประมาณนั้น แต่ทีนี้ว่าสูตรแอดทำออกมาแล้วเออก็น่าเชื่ออยู่ เชื่อตามสูตรนะครับ ประมาณนี้ อ้าว ล่าสุดนะครับแบ่งรวยผ่านไปแล้วสรุปสามตัวหกชุดเทพนะครับนี่ นะครับ หนึ่งสองสี่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปด สี่ห้าสี่หกห้าสี่หกห้าเจ็ดหกห้าเก้านะครับ คู่โต๊ดบนสองสามสองหกสองเก้า อันนี้ครบเรียบร้อย fc นะครับ เดี๋ยวจะให้ fc ได้แคปกัน ให้ fc ได้แคปกันนะครับ สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าครับด้านหน้า สามสองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ fc สุดท้ายนี้ครับ fc ที่เข้ามาชมแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้มาพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับเริ่มหนาวอีกแล้วอากาศเย็น ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เสี่ยงโชคนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้โชคดี ทุกท่านทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับหรือเสี่ยงโชคใดๆก็ขอให้ถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม